7 สิ่งที่ควรหามาทานในตอนเช้า หากคุณกำลังจะลดน้ำหนัก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีอะไรจะบอก ก่อนไปรับชม อย่าลืมกดปุ่มติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ หากเพื่อนๆไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของเรา ก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เลยนะคะ ใครที่กำลังจะลดน้ำหนัก ฟังทางนี้เลยค่ะ หากคุณเป็นอีกคนหนึ่งที่กำลังพยายามจะลดน้ำหนักอยู่ และรู้หรือไม่คะว่า การทานอาหารเช้าก็สามารถกำหนดความอยากอาหารของมื้อที่เหลือตลอดทั้งวันได้ เพราะฉะนั้น ถ้าหากคุณทานอาหารเช้าที่ไม่ถูกต้อง สามารถจะเพิ่มความอยากอาหารของคุณ และทำให้ตลอดทั้งวันของคุณ ล้มเหลวในการลดน้ำหนักนั่นเอง เป็นที่มาของคำว่า พรุ่งนี้ค่อยลดนั่นเองนะคะ และในทางกลับกัน การทานอาหารที่เหมาะสม สามารถลดความอยากอาหารระหว่างวัน และทำให้คุณรู้สึกอิ่มจนถึงเวลาอาหารกลางวัน เพื่อลดการรับประทานอาหารระหว่างมื้อ และลดน้ำหนักได้ดีนั่นเอง อาหารเช้าเพื่อสุขภาพ 7 ชนิดที่สามารถช่วยควบคุมน้ำหนักได้มีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 บ้านเราหาง่ายเลยนะคะ ก็คือไข่นั่นเอง ไข่ อาหารที่ต้องมีติดบ้านนั้น รู้หรือไม่คะว่า ในไข่อุดมไปด้วยโปรตีนและวิตามินแร่ธาตุที่สำคัญมากมาย เช่น ซิลิเนียม และไรโบฟลาวิน ไข่จึงเป็นขุมพลังแห่งโภชนาการที่แท้จริง และเนื่องจากในไข่มีโปรตีนสูงทำให้อิ่มนาน จึงจะช่วยลดความอยากอาหารหรือลดการทานจุกจิกระหว่างวันได้ดีเลยทีเดียว เพียงแค่รับประทานไข่ต้มเป็นอาหารเช้า แค่นี้ก็จะทำให้ลดน้ำหนักได้อย่างไม่ยากเลยนะคะ เรามีตัวอย่างจากการศึกษาหนึ่งในผู้หญิงที่มีน้ำหนักเกิน 30 คน แสดงให้เห็นว่าการกินไข่เป็นอาหารเช้าจะช่วยเพิ่มความรู้สึกอิ่มและลดการรับประทานอาหารในช่วงระหว่างวันได้อย่างมีนัยสำคัญเลยนะคะ ข้อมูลนี้มีแหล่งที่มาที่เชื่อถือได้จาก2แหล่งนะคะ และจากการศึกษาหนึ่งในทำนองเดียวกัน จากการศึกษาในผู้ใหญ่ 152 คน พบว่าการเปลี่ยนอาหารเช้าจากอาหารชนิดอื่นๆ มาเป็นทานไข่ ทำให้น้ำหนักลดลงถึง 65% เลยนะคะ และรอบเอวก็ลดลงถึง 34% เลยทีเดียว ในช่วง 8 สัปดาห์ หรือประมาณ 2 เดือนนั่นเอง โอ้ย ใครที่กำลังจะลดน้ำหนักไปหาซื้อไข่มาไว้ติดบ้านเลยนะคะ แต่ต้องเป็นเมนูไข่ที่ไม่ใช้น้ำมันนะคะ ข้อที่ 2 จมูกข้าวสาลี จมูกข้าวสาลีเป็นส่วนประกอบของเมล็ดข้าวสาลี ในจมูกข้าวสาลีนั้นจะมีวิตามินและแร่ธาตุสูงมาก รวมทั้งมีแมงกานีส ไทอามีน และซิลิเนียม นอกจากนี้ยังมีเส้นใยอาหารสูงด้วยนะคะ โดยจะมีเส้นใยอาหารหรือไฟเบอร์ 4 กรัมต่อ 1 ออนซ์ หรือ 28 กรัมนั่นเองค่ะ ถือว่าสูงมากๆ จากการศึกษาแสดงให้เห็นว่าการเพิ่มปริมาณไฟเบอร์หรือเส้นใยอาหารจากธัญพืช จะส่งผลดีมากๆต่อการลดน้ำหนักนะคะ โดยมีการศึกษาหนึ่งจากการรับประทานธัญพืชที่มีเส้นใยสูง มีประสิทธิภาพในการลดความอยากอาหาร และการบริโภคอาหาร รวมทั้งช่วยให้ระดับน้ำตาลในเลือด คงที่ตลอดทั้งวันด้วยนะคะ และจากการศึกษาอื่นๆที่ติดตามผู้ชายกว่า 27,000 คน เป็นระยะเวลา 8 ปี และพบว่าการบริโภคจากธัญพืชในปริมาณที่สูงขึ้น ทำให้คนเหล่านั้นน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นน้อยมาก นั่นคือน้ำหนักไม่ขึ้นเลยนั่นเอง ข้อ 3 กล้วยนะคะ ในกล้วยมีไฟเบอร์สูง แต่แคลอรี่ต่ำ เป็นอีกทางเลือกที่ดีสำหรับอาหารเช้าที่มีน้ำตาล เพื่อที่จะช่วยลดความอยากน้ำตาลในระหว่างวันได้ และจะตอบสนองความอยากน้ำตาลได้ในตอนเช้านะคะ โดยกล้วยขนาดกลาง 1 ลูกมีแคลอรี่มากกว่า 100 แคลอรี่ แต่มีเส้นใยอาหาร 3 กรัม ซึ่งช่วยลดความต้องการใยอาหารของคุณได้มากถึง 12% ต่อวันนะคะ ไฟเบอร์ช่วยลดความอยากทำให้คุณรู้สึกอิ่มนานขึ้นอีกด้วย จากการศึกษาหลายชิ้นพบว่าการเพิ่มปริมาณไฟเบอร์จากผักและผลไม้ มีความสัมพันธ์กับการลดน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นนะคะ นอกจากนี้กล้วยดิบยังสามารถรักษาโรคกระเพาะและลำไส้ได้อีกด้วย เนื่องจากในกล้วยดิบนะคะ จะมีสารที่ชื่อว่าแทนนิน ที่มีคุณสมบัติช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย ปกป้องผนังลำไส้และกระเพาะอาหารจากเชื้อโรค และของเผ็ดต่างๆได้นะคะ ข้อที่ 4 โยเกิร์ต โยเกิร์ตเป็นอะไรที่อร่อยและช่วยลดน้ำหนักได้เป็นที่น่าพอใจมากเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโยเกิร์ตกรีกที่ให้โปรตีนจำนวนมากๆในทุกๆมื้อ ทำให้เป็นอาหารเช้าลดน้ำหนักที่เหมาะสมมาก จากการศึกษาในผู้หญิง 20 คนพบว่าการกินโยเกิร์ตที่มีโปรตีนสูง เป็นของว่างจะช่วยลดระดับความหิวและลดการบริโภคอาหารลงถึง 100 แคลอรี่ต่อวันเมื่อเทียบกับของว่างที่ไม่ดีต่อสุขภาพเช่นช็อกโกแลตและแครกเกอร์ต่างๆนะคะ นอกจากนี้ยังมีการศึกษาอื่นๆใน 8,516 คนแสดงให้เห็นว่าผู้ที่รับประทานโยเกิร์ตอย่างน้อย 7 มื้อใน 1 สัปดาห์จะมีความเสี่ยงต่อการมีน้ำหนักเกินหรือโรคอ้วนน้อยกว่าเมื่อเทียบกับผู้ที่ไม่รับประทานโยเกิร์ตเลยนะคะ ข้อ 5 กาแฟดำ จากการศึกษาบางชิ้นพบว่าการดื่มกาแฟในตอนเช้าสามารถให้ประโยชน์ในการลดน้ำหนักได้มาก เนื่องจากในกาแฟมีปริมาณคาเฟอีน อาจช่วยลดน้ำหนักโดยการกระตุ้นการเผาผลาญและการเผาผลาญไขมัน ถ้าจะให้ได้ผลดีควรดื่มกาแฟก่อนออกกำลังกายอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงนะคะ จะช่วยเร่งการเผาผลาญได้ดียิ่งขึ้น เรามีการศึกษาชิ้นเล็กๆในผู้ชาย 8 คนพบว่าการบริโภคคาเฟอีนเพิ่มการเผาผลาญขึ้น 13% และการสลายไขมันที่เพิ่มขึ้นนะคะ นอกจากนี้ยังมีการศึกษาอื่นๆในผู้ใหญ่จำนวน 58,157 คนที่แสดงให้เห็นว่ากาแฟช่วยควบคุมน้ำหนักในระยะยาวได้ เนื่องจากการบริโภคกาแฟที่เพิ่มขึ้น มีความสัมพันธ์กับการเพิ่มของน้ำหนักที่น้อยลงในช่วงเวลา 12 ปีเลยนะคะ ก็คือการดื่มกาแฟจะทำให้น้ำหนักไม่เพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นกาแฟที่ดื่มควรเป็นกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาลหรือครีมเทียมนะคะ ข้อ 6 ข้อต่อไปคิดว่าสาวๆหลายๆคนคงจะชอบ อันนี้คือชาเขียวนะคะ ส่วนผสมในยาลดความอ้วนหรืออาหารเสริมเผาผลาญไขมันเกือบทุกชนิดหรือส่วนใหญ่ คุณอาจจะได้เห็นชาเขียวเป็นส่วนประกอบในนั้นด้วยนะคะ เพราะชาเขียวมีความสามารถในการเร่งการเผาผลาญและสามารถในการเผาผลาญไขมันได้เป็นอย่างดี จากตัวอย่างที่ศึกษาชิ้นเล็กๆใน 23 คนพบว่าการรับประทานสารสกัดจากชาเขียว 3 แคปซูล ช่วยเพิ่มการเผาผลาญไขมันได้ถึง 17% ภายในเวลาเพียง 30 นาทีนะคะ และยังมีการศึกษาอื่นๆที่สนับสนุนที่ศึกษาในผู้ใหญ่ 10 คน แสดงให้เห็นว่าสารสกัดจากชาเขียวช่วยเร่งการเผาผลาญและเพิ่มการเผาผลาญแคลอรี่ในช่วง 24 ชั่วโมงได้ถึง 4% เลยนะคะ และมีการศึกษาในทำนองเดียวกันในผู้ใหญ่ 31 คน พบว่าการบริโภคเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน แคลเซียม และสารประกอบบางอย่างที่พบในชาเขียว 3 ครั้งต่อวัน เป็นเวลา 3 วัน ช่วยเร่งการเผาผลาญแคลอรี่ต่อวันได้ถึง 106 แคลอรี่เลยทีเดียว เป็นยังไงบ้างคะ ชาเขียวที่ชื่นชอบแถมยังมีประโยชน์ช่วยลดน้ำหนักได้ด้วย ข้อที่ 7 ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ แบล็คเบอรี่ และราสเบอรี่ ล้วนมีสารอาหารที่เยอะมากๆ แต่มีแคลอรี่ที่ต่ำ แต่เต็มไปด้วยสารอาหารที่จำเป็น เพราะนอกจากให้วิตามินและแร่ธาตุที่สำคัญมากมายแล้ว ผลเบอร์รี่ก็ยังอุดมไปด้วยไฟเบอร์ ซึ่งอาจช่วยลดความหิวได้ดีเลยทีเดียว เพราะจากการศึกษาในผู้หญิง 12 คนพบว่า การเปลี่ยนอาหารว่างยามบ่ายที่มีน้ำตาลสูง เป็นผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ จะช่วยลดปริมาณแคลอรี่ต่อวันโดยเฉลี่ยถึง 133 แคลอรี่เลยทีเดียวนะคะ และจากการศึกษาอื่นๆในผู้ใหญ่ 133,468 คน แสดงให้เห็นว่าการทานผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ทุกวันมีความสัมพันธ์กับการลดน้ำหนักได้ถึง 0.5 กิโลกรัมในช่วง 4 ปีเลยทีเดียวนะคะ เห็นไหมล่ะคะว่าอาหารเช้าเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อร่างกาย อย่าละเลยนะคะ เพราะหากไม่ทานมื้อเช้า ทำงานไปสักพัก จะเริ่มหิวกว่าจะถึงมื้อเที่ยง จะเริ่มมีอาการโหย แล้วเราก็จะควบคุมการกินของตัวเองไม่ได้ เพราะฉะนั้น ใครอยากลดน้ำหนัก อย่าลืมทานอาหารเช้า และควรเลือกอาหารที่เราแนะนำมาข้างบนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ